ตอนนี้ก็อยู่ที่เขื่อนราชประภานะครับ หรือเขื่อนเชี่ยวหลานครับ ก็เป็นครั้งที่สองครับที่ผมมาที่นี่คิดถึงมาก ตอนนี้ก็ฤดูฝนพอดีครับ น้ำขึ้นอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนน้ำเยอะมากครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือลุงคมนะครับ แล้วก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะถึงแพตามมาเลยครับ
ครับสำหรับ Monster Fish นะครับปลาใหญ่ๆที่จะตกนะครับ ก็จะใช้คัน geecrack รุ่น Bottom Up นะครับ เพราะว่าคันนี้มีกราไฟเยอะ แล้วก็มีความเหนียว power lift ดี มี double กราไฟที่พันอยู่ช่วงล่างของคันนี้ครับ เพื่อช่วยในการ power lift นะครับ ก็จะเป็นคันขนาด เจ็ด ฟุต heavy สิบถึงยี่สิบห้า นะครับสำหรับตี deep crankbait หรือ crankbait เนี่ยครับ
อืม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 ไม่เล็กนะไม่เล็กนะ
ตามมาอื
ให้ดีนะ
ม
ให้ดี
อืม
ไม่เล็กนะ
อืมอืม
ไม่เล็กนะ
อืม
ให้ด
อืมีกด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 
ให้ดี
กด
ให้ดี ไม่เล็กนะ
กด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 ใต้เรือกดใต้เรือ
ไม่เป็นไร
กดใต้เรือ
ไม่เป็นไรพาย
ไม่เล็กไม่เล็ก
พายพายให้ออกออกพ้นหญ้า
เต็มปาก เต็มปาก
เออ ไม่เล็กนะ
เต็มปากอือหือ
ไม่เล็กนะ ให้ดี ให้ดี
อือหือี
ให้ด
ลงภาคด้วยเนี่ย
เฮ้
อือหือ
อให้ดี ให้ดี โอ
งาม้งาม
อ่า
อือหื อ
นั่นแหละ นั่นแหละ
เอาขึ้นไงเนี่ย
อ่าอ่าเดี๋ยว เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ลุงเดี๋ยวก่อนนะเล่นเหนื่อยเล่นเหนื่อยเล่นเหนื่อยนะ นี่ครับหมายอย่างนี้แน่นอนครับหญ้าๆเนี่ย บอกแล้วต้องตื้อ น้ำขึ้นเยอะๆนะครับมันต้องตื้อ
ต้องตื้อต้องตื้อ
ต้องตื้อต้องตื้อกัดทีเดียวไม่พลาด ถ้าจะกัดกัดเลย นี่ครับ ชโดนักล่าแห่งเชี่ยวหลานครับ ไซส์นี้นี่ ของขวัญที่เชี่ยวหลานให้มาครับสำหรับนักตกปลา ฤดูฝนครับก็ ตกเนี่ยในหญ้าข้างหลังผมเนี่ยต้องเล่นไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยจนกว่าจะโดนครับอย่างเงี้ย แน่นอนที่สุด top water ครับถ้าน้ำขึ้นสูงนี่ต้อง top water ไปละ ชิโดป่านี่ครับแรงเยอะมากอ้วนสมบูรณ์โอ้โหไปเรียบร้อยไปแล้ว